เป็นนางไม้
นั่นแหละ
ธรรมชาติลงโทษมาก จริงตรงนี้ไม่ย้อนนะ
มันมีคนมาตัด
ใช่สวยสวย
สวยสวยเลยแหละมันจะมีสีมาตัด
สวยมากเลยต้นไม้สวยมาก พี่ยาสีอ่ะ โอเค
ก็เนสสวยอยู่แล้ว
จริงแล้วยังไม่กินข้าวเลย
ไม่ไม่ต้องเอา
อ้าว กินข้าวก่อนไหม
จริงๆหนูหิวแต่อยู่ในรถแล้ว
นั่น
หนูก็นั่งกินที่ตามใบรถไปอะ
เอาแล้วขี้มูกอ่ะ
ขี้มูกเหรอ
เลิกกินตั้งแต่อนุ
ขี้มูกไม่กินแต่เมื่อคืนแล้วมันหนักโต๊ะก็ อุ้ย น่าเกลียดพูดเรื่องอะไรกันน่ะ
เอ
เออใครใครเป็นคนเขียนคำถามอ่ะ
ย
มันก้อนๆบ้
ไม่แล้ว
นั่นนั่นรู้
า
เขาให้เลือกคำถามแบบ
ด้วยว่าก้อนเป็นก้อน
เขาคิดเอง
ถ้าไม่เคยกินจะไม่รู้นะ
คำถามคิดเองด้วยนะ
อ่ะแล้วเราไปตอบผิดไหมผิดไม่เอามาหลอกล่อเว้ย
เขาไม่คิดว่าเนจะเป็นคนแบบ
เพราะคน
ใครจะใครจะคิดว่าเนสสกปรก
นั้นนะ เออใครจะคิดว่าเนเป็นคนแบบนั้น
ใครจะคิดว่าเนสสกปรก
สวัสดีวันนี้มีส้มตำไหมอ่ะ มีตอนเย็น เย้ ตำบักฮุง
เหยียบไปนิดนึงว่าติดใบไม้เหยียบนิดเออ
ไม่นะจะบอกว่า
ว่า
ตอนเด็กอะใครไม่เคยกิน
พูดไปพูดไป
ไม่
พี่ไม่เคยกิน
ไม่
ไม่เชื่อหรอก
ไม่
ไม่
จริงพี่ไม่ดินเลยก็กินมาแล้วโอ้โห
โอ้ย
กินตักเข้าปากเองเลย มันมีสารอาหารครบถ้วนนะแร่ธาตุ
ทรายอย่างนี้เคี้ยวกรุบๆเลยวะ
อ่าอ่าวันหลังมันต้องซื้อข้าวเอาดินให้เนส
ขุดเลย
เออส้มตำไม่ต้องกินแล้ว
วันนี้ก็สวยนะสีเขาตัดกันดีนะ
ไม่เอา
อืมสวยสวยสวยเอาเลย
กิน พี่พีวันนั้นพี่พีซื้อส้มตำเหรอ วันจันทร์พันดาวอ่ะ โคตรอร่อยเลยอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายเนสไง
ร้านเดิม
ไหนร้านไหนอ่ะ
ได้ถ่ายแต่ตอนไม่ค่อยเจอเน
ทิพวรรณ
เตงเตงงั้นเดี๋ยว
สไง
เป็นไปไม่ได้ทิพวรรณเปลี่ยนแม่ครัวพ่อครัวเหรอ
วันนี้เราไปเรา
เออ
เตงงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปกินก็ซื้อมาตอนเย็น
ปกติไม่อร่อยเลย
เอาไปแล้วเดี๋ยวไปตอนเย็นซื้อมาปะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวซื้อมาอีก
เอาไหมเดี๋ยวซื้อมา
ตำปูปลาล้อ
เอาอีกเปล่า
เนทหัดเพิ่งหัดกินกินเป็นเหรอ
เออกำลังอยู่แบบได้กลิ่นก็แบบเฮ้ยเฮ้ยจมูกออก มันเหม็นๆแล้วก็แบบพยายาม
เออ
ไม่เป็นไรวันนี้มีเจ้าเด็ด
ถ้าละ ถ้าลำบากก็ไม่ต้องกินนะ
เออลำพี่เฟิร์นบอกลำบากไม่ต้องกิน
กิน เพื่อเพื่อความแบบว่าเข้ากับสังคมได้
อ
เออื
ม
อาหารเข้าสังคม
เพิ่งรู้ว่ากินส้มตำเพื่อเข้าสังคม
เออกินส้มตำ
เองนางเอกเขาต้องกินส้มตำปลาร้า
ได้ เคยได้ยินแต่กินเหล้า
เอออ่ะหมวก เออหมวกแดงอะหมวกแดงอยู่ไหนอะ
เมื่อกี้อยู่ที่พีทปะ
พีทไซลิดเปลี่ยนหมวกแดง
แตงเอาหมวกที่แตงใส่อยู่ให้น้องไปเลย
เออเออหมวกหมวกพีทอะ
ไม่เอาอ่ะผมมันรีบถ้าไม่ใส่อ่ะ
แตงก็สลับกับน้อง
ก็เอาหมวกเนทไปดิหมวกเนทใส่แทนดิ
สีน่ากินมาก
ถ้าพีทใส่หมวกแบบนี้พีทจะต้องใส่ขับรถพีทก็ต้องใส่นะป้า
รูปยัง
รู้เปล่า
เดี๋ยวถ่ายให้กันนะ
ไปจัดให้น้องไปจัดให้น้องไป
แตงไปจัดให้น้อง
รอกันนะให้เนใส่ก่อนเฮ้ยใส่ไงเนี่ย
ใส่ทั้งแขน
เฮ้ย
เออ
สวย
สวยเลย
เนี้ยมันเป็นอ่อนละ
สวยมาก
สวย
ย้อยอ่ะ
กดอะไรย้อนเหรอ
ไม่ใช่
อะไรย้อน
อะไร
มาแล้ว
มันใช่เหรอ
ดึงดึงข้างหน้าออกมา
ถ่าย
เย้
โอ้โหเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นกระจก
มันใช่เหรอ
อะไรของไปแล้ว
มันตกอ่ะ
มันตกก็ไม่เอา
มันตก เอาสีดำเถอะ สีดำแล้วกัน
อ่าสีดำ
อืมสีดำ
เอาหมวกพิษไงพิษก็เปลี่ยนกับหมวกกับน้องไป
สีดำสวยสวยเออ
หัวบิลลี่ สีดำไม่แหละ
เอาพิษก็
ก็พีทเอาสีดำไปใส่ก่อน
สวย
พิษก็ใส่สีดำไป
เออเออ
เอง
ก่อน
เออเอาเปลี่ยน
อันนั้นมาเปลี่ยน
มันไม่เข้า
เปลี่ยนเปลี่ยน
เอออันนี้เข้ากับชุด
กับชุดเน็ก
เข้า
เอา
อ้าว
อันนี้ก็เข้ามันมีคาดดำ จะได้แบบหลาย ๆ แบบ
อันนี้เน้นเน้นเรียก
โตแล้วไม่กิน
เตงใส่ซันตาคลอสไปก่อน
มาหมอเปลี่ยนให้พี่ก่อน รีบรีบรีบเลย
มองรูปรูปหนึ่งขอรูปหนึ่ง
พี่ไบร์ทมาแล้ว
มองป้าหน่อย
ให้ลองเหรอ
เหมือนเมื่อหันทางด้านนี้สวยกว่าเนาะป้าเนาะ
นี่ด้วยนี่ด้วยมองนี่ด้วย
ป้าบากล้อง
อันนี้อะคะ
ไม่มองรูปของไอ้นี่ไง
ป้าบางเพลินเพลินตัวไม่ถึง
เฮ้ย
มันปีนอยู่
ตีกัน
มันจะ
โอ้ยทำไมมาหนอ
โอ้โห เพราะว่ามุมมุมมุมฝั่งเนี้ยสวยกว่า ทำไมกดไม่โฟกัสวะ
โอ้ยลมกำลังมา
มาเลยมาเลย
เออ เออ
ปวดท้องปวดท้อง
ค่ากับลมไม่ได้เข้ากันเลย
เก้า
เขาถ่ายอยู่ว่าคนนั้นดองดิวอะไร
น้องดิวไปไหนอะ
เอาดิวไปไหนแล้ว
นี่น้องดิวดูรูปอยู่
นี่เขานั่งอยู่ตรงนี้
โอ้โห อุ้มถุนมา
อีกนิดก็จะคลานแล้ว
คือไม่ประเด็นคือมุมเนี้ยเน้นระแวงอยู่
แรง
อ่ะเนถ่ายกับเพื่อนหน่อย
มามา
เออเออ
ร้องเพลงให้ฟัง
โพส
ร้องเพลงดิ
อ่ะร้องเพลงร้องเพลง นั่งกล่อมเลย
คนที่แสนดี
เกานม
จากแล้วรัก
เกานม
มือเลยอ่ะ
เกานมด้วย
ไม่ไม่ใช่เพศเมีย เล่นด้วยไม่ได้ ขาเจ็บอ่ะ นั่นชื่อ อุ้ยหมา ชื่อว่าอะไรวะ อ๋ออี อ๋ออีสามตา อีสามตา
อ้าวมีสามตาเหรอ
ไม่ มันเป็นไม่หมา
ไม่ มาที่สอง
หมาที่ได้กล่อมตอนขอนแก่นน่ะ
มีตาอีกตาหนึ่งแปะอยู่บนหัวหมา
มาที่ขอนแก่นที่สามตา
อีสามตา
แต่ละอัน อ่ะเล่าต่อ
น่ารักว่ะ
อีสามตา
คือต้องปล่อยให้เนพูดไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่ะแล้ว
แล้วมันสดิ้งมาก เพราะมันเป็นตัวเมียตัวเดียวในโรงเรียน
สดิ้ง
ผู้ชายเที่ยวมาจีบ
อ๋อ
แต่ว่าทำเป็นแบบเดินอ่อนแอน ทั่วอุทยานเห็นแล้วพูดเลยเห็นอ่ะก็แบบโอ้ยอีสดิ้งวะอีสดิ้งวะ ก็จะเดินอ่อนแอนอ่อนแอนอ่อนแอน จริงๆเราก็ทำเป็นมีสามตาเว้ย มันจะมีนะอีดำๆตรงกลางอ่ะ
แล้วดูหน้าดิ
เอาอันเนี้ยแหละ
ถ่ายมาเยอะสวยๆไม่เอาใช่ไหม
เออ ไม่ได้คนเลือกนะ
เอาเลือกรูปสวยๆหน่อยสิ
เออ เลือกสวยๆสุดๆเดี๋ยวส่งให้
เดี๋ยวเนเลือกเอง
ไม่
ดูก่อนเลย ถ้าไม่ผ่าน
ไม่ป้าอย่าให้เน็ตเลือก
เอ้ย
ให้ยังไงก็เลือกรูปตาม
ก็ เขาเลือกแล้ว
พี่บอกได้แค่ว่ามีรูปลบคิ้วลบคิ้วรูปหนึ่ง
ไม่เอา ไม่เอาคิ้วเอ้ย
ไม่เอาคิ้ว
เออเออได้
ลบคิ้ว
อ่ะพี่โออัดคิวไปปะ
มีให้เลือกระหว่างไม่ไม่เอาไม่เอาคิ้ว
อัดคลิปว่าไม่เอาคิ้ว
ไม่เอาคิว
เนทอัดคลิปไปแล้วด้วยนะไม่เอาคิ้ว
ดิวตาลุกวาวเลยฮะไม่เอาคิ้ว
เดี๋ยวลบให้
เดี๋ยวลองลบให้
ไม่เอา
เนี่ยมีช้อยระหว่างระหว่างลบ
หนูเจอมาแล้วอ่ะ
ขอ before กับ
คิ้วกับเหลือแต่คิ้ว
after นะ มีคิวกับไม่มี คือไม่เอาหน้านะ เอาเนี้ยบอกเอาอันที่สอง
เออเหลือแต่คิ้วยังไงก็ได้หนูขอเหลือคิ้วพอ
ลบปากลบทุกอย่าง ลบหน้าออก
น้ำมูกเริ่มไหลแล้วอ่ะมันหิวข้าวอย่างเงี้ยแหละ
ฮะ
แล้วอย่าไปกินมันเรา
กดดันละเนยกดดันละ
กดดันเหรอ
ป้าเข้าใจอารมณ์ปะ ป้ารีบถ่ายเนี้ยหิวข้าว
ต่อไป
ทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
เอง
ต้องรอถ่ายรูปคู่ก่อนไหม
ฮะ
เออใช่
ต้องไปถ่ายรูปคู่ก่อน
รอหน่อยรอหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามา
อ๋อเออไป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 
อ่างั้นเราพลิก
นี่กระเป๋าหนักมากจริง
ไปดิปะ
เหรอนี่ชินแล้วแหละ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาถ่ายถ่ายไปก่อนเดี๋ยวเขาเข้ามา
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้พี่พับอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวให้ใบมาเนี่ยแหละเดี๋ยวเดิน
มันแอนไปไหน
อืมเรามามานี่แหละรูปมา
ก็เรียกไบร์ทมายืนตรงนี้ก็จบ
เออ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็เดินมา
ไม่เราจะไม่ให้น้องเดินไป
ไม่ไปทำอะไรสุขุมวิท
เออเออเนทเนทถามว่าไปไปทำอะไรสุขุม
เออ ไปป้าจากบ้านเขาเลยนะไปไปวัด
ไปทำอะไรอ่ะ
ไม่แล้วไปทำไมวะ
สุขุมวิท
ไปอยู่สุขุมวิทไงอยู่อ่อนนุช
ไม่รู้แล้วพี่แคทมันตอนเช้าอยู่ไหนอ่ะ
ไม่บ้านอยู่ซอยบ้าน
อ่อนนุช
อ่อนนุชอยู่
พลอยเลย
ก็อ่อนนุชไง
ซอยบ้านเพลินเลย
อ๋อ
เออ
ก็อยู่อ่อนนุชไง
ไม่แล้วมันออกเพชรบุรีได้ไงออกเพชรบุรีเลี้ยวขวาเข้า
ก็ใช่ไง
ไปไม่รู้
เลียบด่วน
ก็ไปไปขึ้นทางด่วนไง
เขาไปเริ่มต้นที่เกษตรไง
ไปต้องไปเกษตรก่อนแล้วก็กลับมานี่
เฮ้ยไม่ใช่
ไกลไปปะ
อ่า
ดีนะไม่ต้องผ่านตรงวิภาวดีอ่ะ
โหโหดเจียวพี่พิช
สายรีบไง กลัวคนเห็นว่าหัวรีบ
หัวรีบ
แซวแซวดิเนทแซวดิ
อันยอง
อันยองเอ้ย
โอป้า คิมทาน คิมทานอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปเริ่มต้นที่เกษตรเหรอ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
คิมทานอ่ะ
คินตันอ่ะ
ถ่ายแล้วเหรออะไรปฏิทินเลยนะ
เออ ใช่กำลังถ่ายอยู่
ทำไส้พุ่งโน
อืม
หนิงเขาให้วางหมดแล้วเว้ย
ฮะ
เอาไปเก็บเลย
ว่า
เมงจริงๆเมงเขาก็เอามาแล้วดิ
หันมาก่อนเลย อย่าเพิ่งทะเลาะกัน
คุยกันหันหน้าวันนี้
ถ้าเด็กเอาเขาก็เอานะ
หันมาก่อน
วางบทไงก็ดูก่อนเข้าไง
ไม่เขาห้ามดูบทเลย
มาถึงไม่ทำอะไรเลย
หันมาก่อนหันมาก่อน
ว่า
เอองั้นไปเอาบทดีกว่า
อ้าว
สรุปคือตัวเองไม่ได้เอามา
วางคือตอนเข้าฉากอะไม่ให้ดู
คือเขาบอกให้วางไปเลยไม่ต้องหยิบมาอีกเลย
โอ้ย
อย่าตีกัน
อะไรวะ
ตีกันลูก
เดี๋ยวไปเอาบ้างดีกว่า
ไปเอามาดีกว่า
อุ่นใจอุ่นใจ
เพราะยังจำไม่ได้
แล้วถ้าอยู่ดีเกิดจำไม่ได้ทำไงอ่ะ
ก็ดูกับพี่หนิงไง
อย่าเพิ่งนะใจเย็นอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะ
พูดเมื่อกี้เหมือนละครเวทีเลยก็ดูกับพี่หนิงไง
เด็กในสาว
อยู่ในซาว
น้องไบร์ทหลับตาซะงั้น
กี่โมงอะคะ
สามครึ่งนะ
สี่โมงปะ
สามครึ่ง
อ๋อ
คืออะไรอ่ะ
อ่า
แล้วไหนไหนหนีสัมภาษณ์เลย
โอ้ยใช่
อะไรอะไรอะไร
เออไอหญิงบอกพี่ว่าให้ไปเร็ว
ตกใจเลย
ไปเลยไปไปเข้าไปไป
ไปแล้วนะ
อ่ะพี่บอมพี่บอมงั้นเอาให้พี่บอม
แล้วไปบทก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวบอมบอมเอาให้บัสไปถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยว